ที่เห็นนี้จะเป็นห้องเรียนออนไลน์ของโรงเรียนวัดเรานะครับ ซึ่งเมื่อเข้าไปใน ห้องนี้แล้วก็จะไปเจอ คลิปแรกที่เจอคือคลิปที่ ผมเองทำการ สาธิตว่าวิธีการทำคลิป ทำกันยังไงนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาทำการสาธิตนะครับ การจัดทำคลิปวิดีโอสำหรับสอนนักเรียนในยุคโควิดนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่ผมกำลังจะสาธิตก็คือผมจะใช้ แอปพลิเคชัน 2 แอปพลิเคชันนะครับ ก็คือแอปพลิเคชันบันทึกหน้าจอ
ก็ยาวอยู่นะครับ
แล้วคุณครูร้อย
นะ
นะครับของสถานศึกษา
พอก่อน และหลังจากดูนี้แล้วปุ๊บ ถ้าเข้าไปในห้องเรียนปุ๊บ ตรงนี้ ก็จะไปเจอ ห้องเรียนต่างๆ ไล่ไปตั้งแต่ห้องเรียนปฐมวัยป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 นะครับ สมมติเราคลิกเข้าไปในห้องเรียนปฐมวัยคลิกเข้าไปปุ๊บ ในห้องเรียนปฐมวัยนั้นก็จะมีคลิปทำการสอนของครูแต่ละท่านนะครับ ซึ่ง ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ที่ไหนก็สามารถทำคลิปได้นะครับ สมมติเราคลิกเลือกท่านแรกเข้าไป นะครับ เป็นคุณครูป่านนะครับ งานประดิษฐ์
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ปกครองทุกท่าน และเด็กๆที่น่ารักทุกคน เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ในระดับชั้นอนุบาลของโรงเรียนวัดเลาคณะศิษย์เทพสิทธิอุทิศค่ะ ก่อนอื่นคุณครูขอแนะนำตัวก่อน ครูชื่อนางสาวนิชานา
เลื่อนไปดูนะครับ
สามารถช่วยเด็กๆทำได้ใน
ก็จะมีสาธิต
เด็กๆที่บ้านได้เลยนะคะ
ลักษณะนี้นะครับ ไปดูปออื่นปออื่นปออื่นมั่งป.2นะครับป.2ดูคลิกเข้าไปที่ คุณครูคนนี้ทำ มีโลโก้โรงเรียนด้วยนะครับแต่ต้องพัฒนา คุณครูหลายๆท่านสามารถดูตัวอย่างได้ ให้ผมกดเลขให้ดูนะครับ
โอ แล้วสีที่เราจะใช้มีด้วยกันทั้งหมด4สี มีสีเหลือง สีส้มสีเขียวอ่อน
วิธีการวาดภาพ นะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ ห้องเรียนออนไลน์โรงเรียนวัดเรา มีทุกชั้นนะครับ